สิพาไปเบิ่ง ของขึ้นจากโขงใหม่ๆพี่น้องว่ามีอิหยังแหน่ บักหอยก็มี มีทุกอย่างเลยครับผม แม่ค้า ของแท้แม่ค้าของแท้ สาวฝั่งโขง <laughs> กล้องกล้องมันบ่ชัด <laughs> อิหยังแน่นะ ส่วนที่นู่น ใหม่ๆพี่น้องอู้ยบักอย่างหลายเลยพี่น้องอย่างหลายเลย เยอะๆเลย
มาเลยจ้า
มาเด้อมาเด้อแล้วว่ามาเด้อมาเด้อแล้วว่า
หกตัวลอยก็มีด้วยค่ะ
เนี่ยของตลอด <laughs> ที่นุ่นแดงพี่น้องเอ้ย
ลอตเตอรี่ค่ะ
ใหม่ๆเลยครับ คือพี่น้ำเนี่ยเส้นแช่น้ำบ่
อันนี้ใส่ถังไว้
อ๋อ ครับ อืม กิโลเออนี่ ที่นุ่นแดงจริงๆมาใหม่ๆนะครับใหม่ๆ ใหม่ๆเลยใหม่ๆเลย
หกตัวลอยก็มีด้วยค่ะ
ของฝากจาก <laughs> ของฝากจากฝั่งโขงครับ
ของฝากจากฝั่งโขงค่ะ
อันนี้สาวฝั่งซ้ายสาวสวยเซ็กซี่ <laughs> สาวสวยเซ็กซี่ <laughs> ครับผมขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับติดตาม
ลอตเตอรี่ก็มีด้วยจ้าหกตัวลอยรางวัลที่สองที่สามมีเบิร์ดค่ะ
ครับผมขอบคุณครับเพื่อนๆ